献给旅行者三百六十五日สามร้อยหกสิบห้าวันสำหรับนักเดินทาง วันที่ สามสิบ พฤษภาคม บันทึกภูมิปัญญาของหม่าหยุน แจ็คหม่า หนึ่ง ผู้บริหารมีอะไรมากกว่าพนักงาน ผู้บริหารอย่าได้เปรียบเทียบทักษะกับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอันขาด ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องเก่งกว่าคุณแน่ ถ้าเขาไม่เก่งกว่าคุณ ก็แปลว่าคุณเลือกคนผิดแล้ว หนึ่ง ต้องเปรียบเทียบวิสัยทัศน์ ต้องมองให้ไกลกว่าเขา สอง ต้องเปรียบเทียบความใจกว้าง ผู้บริหารต้องใจกว้าง ยอมรับความไม่เป็นธรรมได้ ต้องยอมรับยอมทนได้ในสิ่งที่คนอื่นยอมรับยอมทนไม่ได้ สาม ต้องเปรียบเทียบความสามารถแท้จริง ความสามารถในการต้านทานความพ่ายแพ้ต้องแข็งแกร่งกว่าเขา คุณลักษณะที่ผู้บริหารชั้นยอดควรมีก็คือวิสัยทัศน์ ความใจกว้าง และความสามารถแท้จริง สอง ปัญหาสี่ข้อที่คนหนุ่มสาวต้องขบคิด หนึ่ง อะไรคือความพ่ายแพ้ การล้มเลิกก็คือความพ่ายแพ้ที่ใหญ่ที่สุด สอง อะไรคือความแข็งแกร่ง เมื่อผ่านความทุกข์ยาก ความไม่เป็นธรรม อุปสรรคนานับประการ คุณจึงรู้ว่าอะไรคือความแข็งแกร่ง สาม ความรับผิดชอบตามตำแหน่งหน้าที่ของคุณคืออะไร ขยันมากกว่าคนอื่นนิด พยายามมากกว่าคนอื่นหน่อย มีอุดมการณ์ มีสิ่งมุ่งหวังมากกว่าคนอื่นอีกนิด นี่ก็คือความรับผิดชอบตามตำแหน่งหน้าที่ของคุณ สี่ ความฉลาดเป็นศัตรูโดยกำเนิดของผู้มีปัญญา คนโง่ใช้ปากพูดจา คนฉลาดใช้สมองพูดจา คนมีปัญญาใช้ใจพูดจา สาม อย่าทำให้การตัดพ้อกลายเป็นความเคยชิน หนึ่ง มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการถอยหลังรุนแรงที่สุด เทียบกับสัตว์ใหญ่ มนุษย์มือตีนอ่อนแอ เทียบกับสุนัข มนุษย์บอดด้านการดมกลิ่น แต่มนุษย์กลับวิวัฒนาการด้านการตัดพ้อ สอง ฉันขอบคุณยุคที่เปลี่ยนแปลงนี้ ฉันขอบคุณการตัดพ้อของคนจำนวนนับไม่ถ้วน เพราะในขณะที่คนอื่นกำลังตัดพ้อ จึงเป็นโอกาสของคุณ มีแต่ยุคที่เปลี่ยนแปลง จึงเป็นช่วงเวลาที่คนทุกคนจะเห็นชัดว่าตัวเองมีอะไร ต้องการอะไร ควรทิ้งอะไร สาม ทำบ้างบางครั้งไม่มีปัญหา แต่ถ้าทำให้การตัดพ้อกลายเป็นความเคยชิน ก็เหมือนดื่มน้ำทะเล ดื่มยิ่งมาก ยิ่งกระหายหนัก สี่ ท้ายสุดพบว่าคนที่เดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ล้วนแล้วแต่เป็นพวกคนโง่ที่ไม่ตัดพ้ออะไร ห้า โลกจะไม่จำว่าคุณพูดอะไร แต่จะไม่ลืมแน่ว่าคุณทำอะไร สี่ สนทนาเรื่องการสร้างธุรกิจ หนึ่ง สิ่งที่ดีมักจะเป็นสิ่งที่พูดได้ไม่ชัดเจน สิ่งที่พูดได้ชัดเจนมักจะไม่ใช่สิ่งที่ดี สอง การสร้างธุรกิจต้องหาคนที่เหมาะสมที่สุด ไม่จำเป็นต้องหาคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด สาม สิ่งที่พึ่งไม่ได้ที่สุดในโลกนี้ก็คือ connection สี่ ฟรีคือสิ่งที่แพงที่สุดในโลก ห้า วันนี้โหดร้าย พรุ่งนี้ยิ่งโหดร้าย วันมะรืนจะงดงาม แต่คนส่วนใหญ่ตายในคืนพรุ่งนี้ มีแต่วีรบุรุษที่แท้จริง ที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ในวันมะรืน